ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยครับก็อยู่กันนะครับเอกนะวันนี้พบกับการรีวิว skin ในส่วนของ mortos นะแต่อัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับลอยกระทงนี้รับของฟรีเพียบนะ อ่าในส่วนนี้นะครับอีโมจินะก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ อ่า เก้าเก้าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับในส่วนของเติมคูปองนะเติมเก้าเก้าแล้วก็ login ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ วันที่สองก็จะได้สิบคูปอง นี่นี่เอ๊ะ ไม่ได้สองดิ วันที่สองได้ห้าปองแต่วันสุดท้ายได้ยี่สิบปองนะอืมก็คือวันที่ห้านะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะ ก็ในส่วนของวงแหวนนี่นะครับวงแหวนรักเกลียดเดี๋ยว แต่แต่ขวามือผมว่าคุ้มใช่ ขวามือคุ้มเพราะมันร้อยร้อยกว่าคูปองใช่ผมไม่มีคิวเลนตัวเดียว อืมผมไม่มีคิวเลนตัวเดียวแต่ในตู้นี้ผมไม่มีเยอะเลย <laughs> เตี๋ยวเซียนแล้วก็ล็อกซี่แล้วก็ลอเรียวใช่ผมไม่มีลอเรียว skin ฮาโลวีนนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะ ก็ส่วน Valor Pass แล้วก็แจกแจงไปแล้วนะว่าเรรีวิว skin ไหน
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
ก็เป็นในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Project Ice ของ mortos นะครับส่วนตัวคิดว่าสวยกว่าไอ้สามปีแต่อืม ต้องลองต้องลองดูต้องลองดูแต่ส่วนภาพ artwork ก็ เท่จัดเลยดูดิทุกคนเท่ปะเท่ดิก็เดี๋ยวไปดูเกมเกมกันเลยดีกว่านะครับเลโกดุส
สู่ ROV
ก็ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับปะก็ขึ้นของ
กลับไปกันบ้านก่อน
sup มาก่อนเลยนะชิ้นแรกนะ ก็ตอนนี้ในส่วนตอนนี้ก็จะเจอพี่หมิงซื่อหญิง
ศัตรูไปด้วยกัน
ผมคิดว่าเขาไม่เล่นกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องไปนั่งแอบไปฝึกหมิงเหมือนกัน
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ในพจนานุกรมของข้า นี่ผมชอบคนนี้มากเลยเขาไม่ยอมแพ้
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ หืม
ฝากดูบัฟแดงให้ที
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
หืม เอามันสิ เอามันสิเอามันสิ
หลีกทางไปซะ
ผมชอบคำว่าการปกป้องผู้อ่อนแอเป็นหน้าที่ของอัศวินมากเลยมันทุมมันทำให้ดูแบบเหมือนยุคกลางดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอย
ถอย
หืมหมิง สวย
ชัยชนะจะต้องเป็นของเรา
ใช่ชัยชนะจะต้องเป็นของเรายังไงล่ะ
Nice assist.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
หลีกทางไปซะ
จะตายแล้วว่า
An enemy has been defeated.
พร้อมกับข้า
ผมยังไม่ได้ออกรองเท้าเลย แต่ตัวมันก็วิ่งเร็วนะ ส่วนตัว เทลผมยิงฟรี อีสปอร์ต
Ultimate. Enemy ultimate.
เอานี่ไปกิน
โอ้โห หยานกดอันตีมาเลย เราจะแข็งแกร่งไม่อยู่ด้วยกัน โคตรเท่เลยอ่ะ พี่ชาย
ยา
เนี่ย เอาเลสเสร็จมันก็ไปแกล้งล้าง เนี่ย ดู มีไม่กี่อย่างครับ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ถอย
You have defeated an enemy.
หืม หืม
หลีกทางไปซะ
เดี๋ยวนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
petition
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกือบตาย
Slayer has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ต้องเช็คทุกพุ่มนะครับ ไม่งั้นแครี่เดินยากเนาะ ตอนนี้ก็
ความเข้มแข็ง
คอย
Shut down.
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
มันสิลูก
ยาเอานี่ไปกิน
โอ้โห ไม่ตาย ผมถามจริง
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้เล่นยากยาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An ally has been defeated.
เอาแล้วเทลผมไปไหน
Deadly Bone Shard!
ตายแล้วนะคะสาวสวย
An enemy has been defeated.
สวย มีหกคนห้าวหนึ่ง อี เอ แต่ผมชอบเอฟเฟกต์ตีนะ มันเท่ดี
Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
skill หนึ่งของ mortos มันใบ้ด้วยนะครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนไอ้นั่นนะ
ถอย
เอานี่ไปกิน
มาผม โอ้ยเข้าอย่างนั้นเลยเหรอลูก สวย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
An enemy has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ไม่มีใครช่วยผมเลยยังไงดี ผมตีก่อนแล้วกัน
ขอ buff นะ ขอบคุณ
น่าจะได้มั้ง
Dragon has been
หืมเคนอยู่บน
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Ultimate.
เฮ้ย เกิน เกิน เกิน
An enemy has been defeated.
เกิน ไปเกินไป เกินไป เกินไป อ๋อ มันไม่ตายด้วย มันติดอีมูทุกคน
An enemy has been defeated.
อ๋อ ตอนมันกดอันติก็คือเลือดมันเหลือนิดเดียว ผมพุ่งเข้าไปสับมันอะมันไม่ตายเว้ย คืออะไรวะ
Your team has destroyed a tower.
ตัวมันเก่งอยู่นะ ทำไปเล่น โจมตี
โจมตี
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า เอานี่ไปกิน
Ultimate. Double kill.
มีคนโดนใบ
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down. Onslaught.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dodging is futile.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Bone shard.
ผมชอบคำนี้จังเลย เราต้องเผชิญหน้าความมืด เพื่อปกป้องแสงสว่าง Deep Impact อืม Ultimate Skill
Team has destroyed a tower.
Deep Impact ไป
Your team has destroyed a tower. Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
หลีกทางไปซะ
Nice assisting.
Ultimate.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Back. Aced.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลยเอฟเฟกต์มันสวยมากเลย มันสวยกว่าสามปีอ่ะ อืม แต่สามปีมันจะ มันจะแข็งแข็งแต่ว่า ดู
รบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
The real
สอนของฉัน
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
อยู่นี่ เราเลี้ยวไม่ตายครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หลีกทางไปซะ
ฉันเห็นและรับรู้
ออก amulet ตานี้ก็คุ้มนะ เดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน โอ้โห
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Shut down.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Dominating.
สวย
Double kill.
แครี่ผมยืนยิงเทรดเลยเมื่อกี้ โอ้โห
Double kill.
เกินเกิน เกิน
Shut down.
ผมน่าจะตายแล้วนะ อืม
Enemy double kill.
โอ้ซับมัน ซับมันน่าจะตายนะ
An enemy has been defeated.
หืม ฟิกเกอร์ เฮ้ย อีกแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
มันลึกมากเลยตรงนั้นน่ะ เขาข้ามไปอีกฝั่งอ่ะ
An ally has been defeated.
หลีกทางไปซะ
รู้เขาร้องอะไรของเขา
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
อืม จริงๆมันต้องรีบเอาเหมือนกันนะ ฝั่งนั้น
โจมตี Dark Slayer
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Defeated an enemy. Onslaught.
สวย น่าจบเกมเลยมั้งผม
Kill. Double kill.
Your team has destroyed a tower.
ทำไมผมกดโยยุไม่ได้
ดาบแห่งแสงจะพิพากษาเจ้า ประชันเอานี่ไปกิน
มีคนติดใบ
Dominating.
เอ้ย ทำไมเขาแซบก่อนจบวะ ก็จบเกมวีที่สวยงามครับสำหรับตานี้นะก็ มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับเวลาเล่น mortos เนาะ มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ ดาบในมือพร้อมกับแสงสว่างในใจไงล่ะ อื้อหือยาดมอีก เอาซะแบบ ดีอยู่ดีตัวมันก็เอามาเล่นแก้เครียดได้อะมาเล่นแก้เครียดได้
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
แต่ต้องให้เทลนะ เพราะว่าเทลเขายิงค่อนข้างจะดีนะ ซอยไม้หยุด ซอยมันทั้งวันน่ะ โคตรแรง ถ้าเล่นดีเล่นดี เขา flicker โยกด้วยนะ flicker วิ่งยิงยิงต่อด้วยนะทำไปเล่น โคตรตึง ตึงจัดเลย เข้าๆก็ประมาณนี้นะ ก็ฆ่าไปหกตัว assist ไปยี่สิบสอง ผมพยายามทำเต็มที่แล้วครับ จะมีคนไม่เชื่อว่าผมไม่นี่เล่นตาแรกอะ ตอนเที่ยงครับ นั่นแหละ
ดาบในมือ พร้อมกับแสงสว่างในใจ
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ skin ที่มีชื่อว่า Project Ice นะครับผม mortos นะ ก็ส่วนตัวก็ให้คะแนนไปที่ แปด เต็ม สิบ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เกินไป ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่สวยในระดับปานกลางนะครับอ่าตีคะแนนไปแต่ส่วนตัวมองว่าหน้ามันคล้ายใคร พี่เคนไง Street Fighter ไง สังเกตดีๆนะ ตอนหน้าเปิดตัวนะ อืม ค่อนข้างที่จะคล้าย เดี๋ยวนะ มันมีรอยซิกแพคด้วยเหรอวะทุกคน เอ้ย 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 มีปะเออ แต่ผมชอบดาบมันมากเลยเวลากดออร่า แล้วมันแบบเท่มากตอนกดท่าหนึ่งอะ มันแบบดีคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อมานั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ไหนลองดูท่าเปิดตัวมาอีกรอบสิ
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
โคตรเท่ แล้วเจอกันชะเนบัตเนี้ยจะไปดูรูป artwork นะ